กับทางประธานในพิธีครับพันเอกประสิทธิ์ที่ภาระหน้าที่ความจำเป็นส่วนตัว นะก็ยังสามารถที่ได้กราบนิมนต์ คณะสงฆ์นะครับซึ่งตอนนี้ก็ พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาระดับสูงครับทางท่าน พันเอกยุทธนาสายประสงค์ รองและก็ครอบครัวครับได้พร้อมกันท่าน พระครูบรรหารธรรมสิทธิ์ครับเจ้าอาวาสวัดหอกล้วยเจ้าคณะตำบลนาตุ้ม นะครับให้ความเมตตาเป็น ประธานสงฆ์ออกรับบิณ ครับก็เป็นภาพแห่งความงดงาม และก็เป็นพลังของแผ่นดินเป็นความสำคัญรักภักดี ความสำนึกในพระกรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน นะครับที่มีต่อพระสงฆ์ นะครับ ความว่า รักของแม่หนักแน่นกว่าหินผา และอ่อนนุ่มเกินกว่าหิน แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับวันที่ สิบสอง สิงหาคมนั้นเป็นวันแม่แห่งชาติ เราก็ได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ของเราด้วยกันนะครับ ครับครับ สายฝนที่ตกโปรยปรายลงมาก็ถือว่าเป็น จากนั้นประธานในพิธี นะครับก็จะเปิดประจำจุดเดิมเรียบร้อยเจ้าหน้าที่โอนออกจากนั้นผู้ควบคุมแถวครับบอกถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางถวายราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคล
ยกอก ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พันเอกพระสิทธิ์ชาเลขา รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ พร้อมด้วยข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงานราชการ และครอบครัวในค่ายเขตอุดมศักดิ์ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้แสดงความจงรักภักดี ที่ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ และความอุดมสมบูรณ์แก่ประเทศชาติตลอดมา พระราชกรณียกิจทั้งปวง จากการทรงงาน เมื่อโดยเสด็จ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการเสด็จพระราชดำเนิน ไปทรง ด้วยพระองค์เอง ได้นำไปสู่ราษฎร โครงการพระ ได้สร้างความผาสุกร่มเย็น เพราะ อันเปี่ยมด้วยพระเมตตาตลอดจนการส่งเสริม อนุรักษ์วัฒนธรรมกรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และน้ำพระราชฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตา จากจารึกแนบแน่นในใจ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา ร่วมตั้งจิตอธิษฐาน ถวายพระพรชัยมงคล ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญ ด้วยจตุ
แถว ตรง ยกอกอึก ไปเรียนเชิญสมบูรณ์แม่บ้านนะครับทุกท่านนะครับร่วมถ่ายรูปกับรอง
หนึ่งสองสาม มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมน ถวายเป็นพระราชกุศลนี้ ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้ว ขอเรียนเชิญรองผู้บัญชาการมณฑล หลังจากนั้นเรียนเชิญประธานในพิธีประจำจุดเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จ
ครับเชิญท่านประนมเลยครับ
วิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสห นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ปะทังสมาธิยามิ
มุสาสีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส
กายกรรมังวาจากรรมังปะทักขินังปะเปโรภาวะปัสสะตาวตาจาเมสัมปทังปุญญา
คณะสงฆ์ครับ
มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มหาปุราปาริปุเรนติ สากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ โส ยะถา